ข้าชาพาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูข้าชาพาพาไปมู
สนับสนุนโดย ดอยคำ สารต่อความสดชื่นตามตำรับโบราณ ขนมปังกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้
สมัยก่อนหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลน่ะท่านไม่อนุญาตให้สร้างรูปเหมือนท่านเลย ท่านเป็นพระสงฆ์อยากจะไหว้เคารพบูชาต้องสร้างเป็นพระพุทธเท่านั้น
ตลอดระยะเวลาผ่านมากว่าร้อยปี ชื่อเสียงของวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นที่ประจักษ์อยู่มากมาย หลวงปู่ทิมท่านได้สร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางไว้หลายรุ่น แต่วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมคือพระขุนแผนพรายกุมารเหรียญเจริญพร รวมไปถึงเครื่องรางอื่นๆ
ส่วนอันนี้คือเจริญพรนะครับ ซ้ายมือปีหนึ่งเจ็ด ขวามือนี่คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่บอกว่าย้อนยุค ถ้าเป็นร่างสวยๆต้องมีสองแสนกว่าบาท โดยประมาณนะครับ องค์นี้ เพราะวัตถุมงคลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงตัวนะ วัตถุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ถูกไหม แต่จะเกิดปาฏิหาริย์ได้มันอยู่ที่เราต้องศรัทธาตัวหลวงปู่ท่านด้วย
วัตถุมงคลของหลวงปู่มีพุทธคุณที่จัดได้ว่าครอบจักรวาลป้องกันอันตรายสารพัดวิเศษนักแล
อย่างนี้อยากถามแทนท่านผู้ชมพี่บี สมมุติเราจะไปไหว้พระวัดไหนก็แล้วแต่ มีวิธีการไหว้ที่ถูกต้องหรือว่าอะไรยังไงไหมครับ
สมัยก่อนหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลน่ะท่านไม่อนุญาตให้สร้างรูปเหมือนท่านเลย คนมาขอให้ตายไงท่านก็ไม่สร้างท่านบอกว่าท่านเป็นพระสงฆ์อยากจะไหว้เคารพบูชาต้องสร้างเป็นพระพุทธเท่านั้นรุ่นแรกๆท่านก็จะเป็นเป็นพระพุทธเจ้าเนาะท่านไม่ยอมจนกระทั่งมีเรื่องเล่าว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยเออชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันมาแล้วก็ล้อมแบบไม่ยอมเข้าวัด
ฮะ
คือขอเหอะขออยากได้หลวงปู่ทิมไปบูชาท่านก็เลยต้องยอมจริงๆการที่เราไปวัดไหนก็ตามครับเราจะบอกเป็นหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชนั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด
อืม
เราก็มากราบมาไหว้การไหว้สามครั้งคือระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
นี่คือสิ่งที่ดีงามที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
เนาะเราเอาไว้เป็นไว้เตือนสติเรา
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ วัดระหารไร่นะครับ เดี๋ยวจะนำกลับไปฝากพี่มดดำแล้วก็แฟนๆรายการด้วยนะครับ
เหรียญเสมารุ่นนี้ที่ทางวัดละหารไร่ได้ให้คุณมดดำมานั้นด้านหน้าจะเป็นองค์หลวงปู่ทิมนั่งเต็มองค์มีความพิเศษของเหรียญอยู่ที่ด้านหลังจะมียันห้าซึ่งเป็นยันครูของหลวงปู่ทิม ยันครูนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะแคล้วคลาดปลอดภัย ด้านล่างของยันห้าจะเป็นยันดวงเสริมโชคลาภ ค้าขายเงินทองไหลมาเทมา เรียกได้ว่าพุทธคุณรอบด้านอยู่ในเหรียญเดียว
โอ้โหไปถึงนั้นเขาบอกปาฏิหาริย์จริงๆแล้วที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย
ครับ
เริ่มตั้งแต่ไม่ได้คิดจะไป
ไม่ได้คิดจะไปใช่ครับ
จริงครับ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วได้ยินแต่ตำนานหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
ครับ
คุณได้ยินมาตลอดเลยตำนานหลวงปู่ทิม
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือถ้าใครได้บูชาหลวงปู่ทิมเนี่ยก็จะเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยความมีเสน่ห์ความมีโชคลาภความมีทรัพย์อะไรเงี้ยครับ
อืม อุบัติเหตุต่างๆ
แล้วอยู่ทำไมพี่ซันถึงแบบ ไปศรัทธาหลวงปู่ทิมได้อะครับ
คือจริงๆผมได้เข้าวงการพระก็เพราะพี่มดพี่มดพามาทำรายการนี้ได้แจ็คแฟนฉันบิวด้วยคือเขาก็เขาบอกว่าพระเนี่ยเราห้อยไว้ก็พุทธคุณดีนะแล้วก็ทำให้เราเป็นคนดีมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราห้อยพระเราต้อง
อืม อืม
ปฏิบัติตนให้ดี
ครับ
หลวงปู่ทิมคือเป็นวัดเป็นพระเกจิที่ดังมากที่ที่ที่ระยอง
ใช่ครับ อันนี้ครับผมที่วัดเนี่ยเขาฝากให้พี่มดดำพี่มดดำครับ
เขาฝากมากี่องค์อ่ะ
ประมาณสามร้อยองค์ครับที่เราได้มากันครับ
สามร้อยองค์
คือที่วัดฝากไว้สามร้อยองค์เดี๋ยวเราแจกหมดเลยแล้วกันเขาบอกว่าพิเศษยังไงฮะรุ่นนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นรวยทรัพย์เก้าแสนล้านนะครับผมก็คือใครได้แล้วเนี่ยก็จะมีความเฮงความรวยความปังแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ
ครับ อืม
อันนี้คือเอามาจากวัดเลยที่วัด
จากวัดเลย
ใช่ครับ
ละหารไร่จังหวัดระยองเลยเอาจริงๆตอนนี้ที่คุณอยากไปหาหลวงปู่ทิมเนี่ยเพราะคุณเปิดธุรกิจใหม่
ครับ ผม
ใช่ครับ
คือ
ตัวนี้เลยครับผมกาแฟ DEE Coffee ครับ
อืม
ซึ่งกาแฟ DEE Coffee ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าที่เรานำเข้ามาจากประเทศสเปนนะครับ
อืม
อืมอืม
ผมนอกจากนั้นเนี่ยในหนึ่งกล่องเนี่ยเรามีสารสกัดทั้งหมด สามสิบห้า ชนิด
โอ
หมายถึงว่ากาแฟ้ตัวตัวตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยเอามาจากประเทศสเปนเลย
นะครับ ใช่ครับผมอาราบิก้าแท้คือเราจะได้กลิ่นความเป็น เหมือนอยู่ในคาเฟ่เลยครับผม
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ครับผมแล้วนอกจากนั้นตัวนี้ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานนะครับผม
โห
แล้วก็มันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับสำหรับตัว DEE Coffee ตัว DEE Coffee เนี่ยเป็นนวัตกรรมระบบ spray dry นะครับ
ครับ
คือ
คือ spray dry เนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมที่เห็นไหมครับผงอัน
อืม
อ๋อผงมันจะไม่เหมือน
นี้ ใช่คือพอชงปุ๊บเนี่ยมันจะละลายน้ำได้เร็วมากจริง
อืม
จริงเหรอมาทำเป็นผงเลยก็ได้
ใช่ครับผมอืม
อืม
อ่ะรันกินแล้วรู้สึกไงบ้าง
ส่วนตัวผมเองนะครับผมนี่ชอบชอบออกกำลังกายช่วงนี้เล่นบาสบ่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะเวลาผมจะเลือกทานอะไรผมจะชอบหาข้อมูลก่อนพี่มดน้องปูจะชอบจะชอบหาข้อมูลอะไรที่ไม่ทำให้เราแย่กว่าเดิมอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม ครับ อืม
DEE Coffee ตอบโจทย์ผมเพราะว่าเวลาผมทานผมจะกระปรี้กระเปร่าและสดชื่นมาก พี่มดน้องปูแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างจะกลัวการดื่มกาแฟมากเพราะเคยดื่มแล้วแบบเข้มเกินไปซึ่งตัวนี้เนี่ยทานแล้วก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากส่วนตัวผมก็มีระบบมีเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่บอกหลังจากได้ทาน
ครับ
DEE Coffee นี่อยากจะบอกทุกคนว่าซองหนึ่งเนี่ยเล็กๆแค่เนี้ยสี่สิบห้าแคลเองแล้วรสชาตินี่หอมหวานมันเหมือนที่เราแบบใส่ครีมแท้เหมือนใส่น้ำตาลจริงๆไปเลย
อืม
ครับผม
อืมอืม
นะครับอย่างคุณเองคุณทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ
ครับ
พ่อแม่
ใช่เพื่อพ่อแม่นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ความมั่นใจคือพี่นิโน่เนี่ยได้ลองทานด้วยนะครับผมแล้วก็ดาราศิลปินเนี่ยคือทานตัว
เออ เออ
D Coffee เยอะมากๆเลยนะครับผมคือเท้าความก่อนพ่อแม่ผมอะอายุ เจ็ดสิบห้า แม่เนี่ยอายุ เจ็ดสิบสอง แล้ว ซึ่งพ่อแม่ผมอาชีพผมเนี่ยคือทำอาชีพสวนกล้วยไม้ คือต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน ตื่นแต่เช้าไปตัดดอกไม้ ผมก็เลยเอากาแฟ D Coffee เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ทาน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่พอได้ลองทานแล้วเนี่ยทานรู้สึกกระปรี้กระเปร่า
อืม
สดชื่น มีความสุขในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในนี้นะครับผมในหนึ่งซองเนี่ยมีแค่ สี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นนะครับผมก็
อืม
สุดยอด
คือได้ รสชาติเนี่ยเหมือนเรากินกาแฟตามร้านทั่วๆไปเลยนะ
อืม
ครับผม
ครับผมและล่าสุดเนี่ยผมได้เอากาแฟตัวเนี้ยไปให้คุณป้าที่ผมรู้จักคือชื่อป้าหลิวนะครับพอเขาได้ลองทาน D Coffee แล้วเนี่ยมีความสุข
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่านอกจากเออกาแฟแล้วยังมีโกโก้
นี่เลย
ใช่ครับผม
ซึ่งคุณซันนี่จะชอบโกโก้เนื่องจาก
คือกาแฟเราจะทานตอนเช้าครับพี่มดแต่ว่าโกโก้เนี่ยผมจะทานเย็นไปเลยซองหนึ่งก็ประมาณห้าสิบแคล
ซึ่งเขาบอกว่าโกโก้เนี่ยคุณใช้โกโก้จากสวิตเซอร์แลนด์เลย
ใช่ครับเป็นโซโก้เป็นโกโก้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมตัวนี้มันจะมีไฟเบอร์อยู่นะครับรสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อร่อย
อร่อยไหมครับ
มันเหมือนแบบว่ามอคค่า
ใช่หรือถ้าใครอยากที่ทำแบบมอคค่าก็คือเอากาแฟ D Coffee ผสมกับตัวโกโก้ก็เป็นมอคค่าแล้วนะครับ
อร่อยจริงนะเนี่ย
อร่อยมาก
ก็กินจะหมดแก้วแล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้สำหรับสามร้อยออเดอร์แรกอย่างที่บอกว่าอันนี้ทางวัดก็ให้มดดำมา
ๆครับ ใช่ครับ
ครับ
เป็นหลวงปู่ทิมของวัดละหารไร่จังหวัดระยอง
ครับ
ซึ่งรายการเราไปถ่ายปุ๊บเขาก็จะให้เรามา
ใช่ครับ
ซึ่งองค์นี้มีความพิเศษสุดๆมีอยู่แค่สามร้อยองค์นะฮะ ขอให้แค่สามร้อยองค์จริงๆแล้วค่าไปบูชาก็หลายร้อยแล้วล่ะ
พี่เล็กโปรโมชั่นเป็นไงบ้างครับพี่
วันนี้นะครับโปรโมชั่นสำหรับ D Coffee นะครับวันนี้นะครับจะได้รับ D Coffee ทั้งหมด สาม กล่องสาม
อ่า
กล่องสามสิบ ซองนะครับผม
ครับผม
และก็ยังไม่พอครับพิเศษสุดๆนะครับผมของแถมใหม่ล่าสุดตัว D Gogo ครับรสชาติอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมนะครับ
โอ้เท่ากับว่าวันนี้ถ้าซื้อหมดนี่ก็คือห้าสิบซองด้วยกันเลย
ใช่ครับผมต้องรีบโทรเลยนะครับที่เบอร์
โอ้โห
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า เก้า
ครับ
หรือว่า ไลน์ at D Coffee นะครับทั้งหมดนี้จ่ายเงินเพียงนะครับ
อืม
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
ใช่ครับผมจากปกติ
ฮะ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทที่สำคัญนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับซัน
โอ้โห คุ้มมากๆนะฮะแค่เหรียญหลวงปู่ทิมนี่ก็คือครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ ครึ่งแล้ว
ซึ่งได้ดีคอฟฟี่กล่องใหญ่เนี่ยสามกล่อง
ครับ
แล้วแถมโกโก้อย่างเงี้ยนะฮะอีกหนึ่งซองใหญ่ข้างในมียี่สิบซอง
ครับ
ทั้งหมด สี่ชิ้นใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
จากปกติราคาที่คุณขายอยู่ที่
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผม
วันนี้เหลือเพียง
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีด้วยนะครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับสามร้อยออเดอร์แรกขอบคุณวัดละหารไร่ที่ส่งพระมาให้มาดำสามร้อยองค์เราขอแจกให้กับสามร้อยออเดอร์แรก
ครับ
ให้คุณเอาหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะไปสักการะบูชากัน
อืม ครับ
คือเวลาใครให้อะไรมามาดำชอบให้เขาหมดนั่นแหละ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาหลวงปู่ทิมจากวัดละหารไร่จังหวัดระยองรุ่นรวยทรัพย์เก้าแสนล้านเนี่ยขอให้ไปทำให้คุณเนี่ยเรียกได้ว่าฟื้นนึกอะไรสมปรารถนานะฮะ
ครับ
ครับ
คุณ add ไลน์มาที่ D W E Coffee at D W E Coffee นะ D Coffee หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า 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 ทั้งหมดเฉพาะ สามร้อยออเดอร์แรก
สามร้อยท่านแรก วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับผมที่มาร่วมรายการเรานะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่ซันด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้าคชาพาพาไปมูจะพาไปมูและพบกับเรื่องราวความเชื่อปาฏิหาริย์ที่ไหนรอติดตามนะครับวันเสาร์เวลาห้าโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองครับ
โป๊ยเซียนหรือแปดเซียนมีจริงไหมฮะ จะสื่อจะอะไรก็แล้วแต่ก็จะสื่อผ่านไม้นี้
แปดเซียนเนี่ยเป็นเซียนแห่งความเป็นสิริมงคลที่ลงมาสื่อผ่านไม้กี
รายการคชาพาพาไปมูวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
องค์นี้แหละที่เปลี่ยนชีวิตหมอเสงกลายเป็นอภิมหาเศรษฐี
ถูกต้องครับ
อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันฮะเราจะไปมูกันที่ไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเรากลับไปมูกันให้สุดเลยวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ดอยคำ สารต่อความสดชื่นตามตำรับโบราณ ขนมปังกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้